เอาล่ะพวกเราเงียบไว้ เอ้ยเดี๋ยวมันเจอตัวเราแล้วนี่ เฮ้ยแก ไอ้พวกผู้บุกรุกเอ้ย แกคิดว่าแกจะชนะฉันได้ นี่ไง หุยปืนโคตรแข็งแรงเลย นี่มันปืนทำมาจากไวเบเนียมหรือเปล่าเนี่ย อ่ะชนะได้อย่างง่ายดาย ยังมีฉันอยู่เว้ย นี่แน่เอื้อ เอาล่ะ ชาร์จ เราจะยิงแล้วนะ นี่นะนี่นี่ มันตายยังโอเคตายแล้ว เอาละยุดนายบุกเข้าไปก่อนเลย โอเคได้ ข้างในมันจะมีอะไรทำไมต้องให้เราบุกเข้าไปก่อนเนี่ย ศัตรูโจมตียาย จ่ายแน่พวกแก ยา ตายตายซะ นัดเดียวจอดเป็นไงพวกแกเฮ้ยยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ดิ เฮ้ย ไอสวิตช์นี่มันเกะกะจริงๆเลย เฮ้ยยาขายได้ดีจริงๆเลย ยาขายได้ดีมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าน่าเสียดายที่เจ้าของ ผลงานชิ้นเอกเนี่ยเขาตายไปแล้วนะสิ หัวหน้าแก๊งเราตายไปแล้วเราต้องทำยังไงเนี่ย แต่เราก็น่าจะได้เป็นหัวหน้าแก๊งนะเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน เฮ้ยคุณหยุด หยุดนะครับคุณ หยุดนะครับ อย่าค้ายาต่อเลย เฮ้ยแกคิดว่าแกเป็นใครเนี่ย ฉันน่ะมีเวทมนต์แกมีอะไรฉันยังไม่รู้แต่แกน่ะไม่มีเวทมนต์เหมือนฉันแน่นะ <laughs> คุณพูดอย่างนี้เหมือนคุณด่าผมเลยนะครับผมขออนุญาตฆ่าคุณนะ โอ้โหดูนี่สิครับคุณยุทธแล้วก็นายดูนี่สิยาบ้าเต็มเลยอ่ะโคตรเหม็นเลย เฮ้ยแต่มันหอมนะเว้ย แต่เราว่ามันเหม็นมากกว่านะ คือโคตรเหม็น ปิดเครื่องนี้สักก่อนดีกว่านะ โอเคตอนนี้เรามาปิดฉากที่นี่กันเถอะเราจะระเบิดที่นี่ด้วยระเบิด C4 โอเคเรามาปิดฉากเรื่องทั้งหมดไอ้เรื่องบ้าเนี้ยมันต้องจบแล้วนะ เอาล่ะทำลายหลักฐานขั้นสุดยอดด้วยระเบิดนิวเคลียร์